สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของเราสามัคคี กับ ลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะประจำวันที่ 26 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ3กับ6 8กับ1 30 31 34 36 38 60 61 62 63 4 6 8 1 3 8 3 6 0 8 1 5 2 6 8จับคู่ก็3 6 6 3 8 1 1 8 6 1 1 6 8 3 3 8เนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี V 6กับ9 7กับ0 6 0 6 3 6 7 6 9 9 0 9 2 9 3 9 6 9 7 9 2 6 3 6 0 7 6 0 6 9 0จับคู่ก็6 9 9 6 7 0 0 7 9 0 0 9 7 9 9 7เนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ทั้งสองแนวทางนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ